ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีทุกท่านนะเข้าสู่ช่องยูทูบทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผล โอ้ วันนี้ก็ลากพ่วงเลยลากพ่วง นี่ <laughs> รถตัดได้หายไปแล้ว ไปบังไปหมดเลยนะเฟืองท้ายหรืออะไรเนี่ย รถไถลูกพี่ โอ้ กว่าจะถึงแปลงตัดนะริมคลอง โอ้ กางเกงยังใส่เกงขาสั้นมาอยู่เลยนะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยนะ เราก็เพิ่งได้มาทำคลิปแบบเต็มรูปแบบ นี่แหละเพราะว่า ทำแต่รถอยู่นะเพิ่งจะเสร็จนะโอ้ ทำดับไงพี่นุ ไม่ดับ อ๋อ แม่ทำเหมือนฝอยแก
ไอ้นี่สวิตช์ไอ้นี่มันเสียไงเขาไปหาถามหาถามอยู่มันเป็นอะไรมันตามไม่ติดวะ เครื่องในเสีย
เออเอา
ตอนทิ้งนี่ตอนทิ้งนั่นแหละโอ้
270 ไม่ได้ถ่ายมาเป็นเดือนแล้วอ่ะไม่ได้อันนี้เลย
ต้องหารนะเนี่ย
ฮะ
ต้องหารน่ะ
แม่
อีก
เดี๋ยววิ่งเดือนนี้ผม ได้ค่ายางสักเส้นอยู่ โอ้ตรงนี้มีคลองเลยพูดแต่อยู่นี่ดีนะไม่มีทาง
อืมเดี๋ยวว่าไป
มาไหม มาไหม
มาเหมือนกัน
แต่มันลุยไหมในนี้
ไม่ค่อย
ขี่ไปนึกถึงยังวิววิวนะแม่มันไปยังไงเนี่ย
ปีนี้ยังเห็นรอย ปีนี้เนี่ยไอ้นี่
เห็นตะลุมแก๊สก็ว่าลอยไปตรงนู้นเรื่องนู้น
ไปอยู่แถวบ้านผมหมดแล้ว ศูนย์วิจัยยังไม่เคยไปยังไปเนาะ
อยู่แถวศูนย์วิจัยนะ
ไอ้วาวน้ำมีมากินแบบนู้น
ออนซอนยางเขานะโอ้เห็นยางเขาเราแบบ ยางวิ่งได้3 ปีมั้ง ยางวิ่งได้3 ปีเนี่ย
โอ้5 ปีเขาวิ่งไปเอาไว้
ใช่เหรอ ไม่ได้ดิเราต้องถอดกล่องไปลุยงานโหด
เนี่ยค่านี้เปลี่ยนปีที่แล้ว
ดีไปแล้วเนาะของพี่นี่ เหลือคู่เดียวโอ้คู่นี้ก็วิ่งจบฤดู
แล้วลูกน้องไปไหนวะ ฮะ ลูกน้อง ไปไหน ลูกไม่มาเลย เลยเจี๊ยบเอารถไปถ่ายรูปอย่างนั้น
โอ้แข็งปุ๊ก ให้ดู270โอ้ยหล่อจัดเลยนะ เออ ไม่ต่อปลายปืน ว่าแล้วลืมอะไรลืมทำบันได แต่ทำบันไดเดี๋ยวปีใหม่ก่อนปีใหม่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตะแกรงแบบนี้นะเดี๋ยวปีหน้าก่อน กำลังเช็ครถแล้วก็เดี๋ยวจะลุยแล้วนะ
เอาเร็วเข้า เดี๋ยวลูกพี่แกมาอะไรมึงยังไม่ได้ตัดอีกนุ
วันพี่ออกจากนี่กี่โมงนะ
กี่โมงวะ บ่ายแล้วบ่ายกี่โมงไม่รู้
บ่ายสามบ่ายสองกว่า
ได้ถอดอ๋อ
เมื่อวานถ้าลูกพี่ไม่จมนะผมบ่ายสี่เลยไม่ออกแหมลูกพี่ลงไปพักเดียวหันมาอ้าวลูกพี่ลงไปทำไมวะน่ะ
วิจิลี
เรียบร้อยเลยที่สองรอบมาเต็มแล้วล่ะโอ้
ขึ้นมาก่อน
พี่กลับมากี่โมงเมื่อคืนเนี่ย
ออกจากโรงงานตี 3:30 ตี 3:20มาออกจาก มาแวะเติมมันเสร็จออกจากโรงงานมาตี 3:30
อ่ะทำไมพี่ไก่กลับมาเร็วจัง ไปไล่ๆกัน
ไก่ไปก่อนเหรอ
ล่ะ
เมื่อวานผมไปออกจากนี่ เกือบ6 โมงกว่า
อ๋อ6 โมงแล้ว
เดี๋ยวลูกพี่เขาทำเหตุเลยอีกสองรอบเองจะเต็มแล้วเดียว อันนี้ทีพี่จมไปแล้ว
เห็นอ้อยข้างล่างมันงามไง มันงามเลยแย่แล้วหน่อย
เอาล่ะ วันนี้ไม่ต้องลงเนอะวันนี้เอาตะวันหน่อยเนอะ
เรียบร้อย วันนี้เดี๋ยวเอาแต่ท่อนบนข้างล่างเลยข้างล่างไม่ตัดหรอก นี่ไว้ก่อน ตรงนี้เดี๋ยวลง
ใช้คนตัดเอาหัว
ที่รถตัดแล้วแต่ให้มันแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวลงพร้อมแปลงนู้นไง
เออ หาลงไปเลย
น่าจะตรงนี้เสร็จน่าย้ายเข้าแปลงสาครแล้ว เพราะเขามานี่แล้วบ้านเนี่ย
เอาเส้นแล้วบอก
นะ
เอาเส้นแล้วบอก
เรียบร้อยมาขุดรถตัดจบ
อ๋อที่คน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
รถ ไหนอ่ะก็รู้
รถหายอีกมันเรื่องอยู่นี่เนี่ย
เฮ้ยผมต้องหมอบลงเลยว่ะ มันเกี่ยวยากว่ะ
กี่ชั่วโมงเต็มเนี่ย
ไม่นานหรอกความรอ ก็เดี๋ยวนั่นก่อนชั่วโมง
เอาแต่เวนหน่อยเดียวเนี่ยของผมไม่ต้องถ่ายเยอะด้วยเอาหน่อยๆก็ลองทางก่อน
เอาให้ก่อนเลยงั้นแถวนึง
ฮะ แล้วไหน
เอาหน่อยเดียวใช่ไหม
ฮะ
หน่อยเดียวใช่ไหม เอาครึ่งห้องแล้ว
<laughs>
เอาลองพอแล้ว
หน่อยเดียวเนาะ
กี่ร่องเต็มเนี่ยพี่โน ตัดยาวเลยแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ห้าหกร่องแล้ว ผม 60 ร่องแล้ว
ฮะ อ่ะโอ้ข่าวเดียวนะ
ก็นี่สองเที่ยว
หมดเนี่ยนะ
เออสองเที่ยวแล้วก็มีไอ้นู่นมาอีก เกือบครึ่งรถ
วางเก่าอ่ะ4 โมงแล้วได้ออกนะตามตูดนะที่ไหนได้ลูกพี่จมเฉยเลย
โอ้ยอย่าไปตามเธอเดี๋ยวจะแซงผม
เก่าไปถึงโรงงานแป๊บเดียวโทรอีกทีถึงโรงงานแล้วก็ว่าโอ้ไหวแท้
ไม่รถเก่า ไหวอะไรไปจอดลำซับผมอ่ะไหวไปเดินวิ่งได้30 40เนี่ย วิ่งแค่นั้นแหละเจ้าของอะ
เดี๋ยวผมก็ปานั้นนะพี่ ไปเลี้ยงไม่ได้ดิ ไปกอง 2K เปล่าเนี่ย ใช่เลยนี่ ลูกเท่า